มา
สวัสดียินดีต้อนรับสู่รายการหนูเปิดกล่องกับลูกนก ชอบชุดไหมแบน
ไม่
แล้วชอบชุดไหน
ชุดขาวดำ
ชุดขาวดำคืออันไหนวะ
ถุงเท้าไง
ไม่เอาถุงเท้า
วันนี้เปิดอะไรเหรอ
หนูสั่งคุกกี้มา จากใน เฟซมั้ง สั่งจากไหนจาก โซเชียลอันไหนสักอันหนึ่งอะ
เอา
ร้าน Flying Forks ซ่อมบิน
อ๋อ
ถามสั่งมาทำไม
ทำไม
ทายสิ
กินเอง
มีช็อกมิน
อีกแล้วเหรอ
ใช่จ้า
ให้แบนกิน
ช็อกมิ้นท์เป็นเหมือนยาสีฟันครับ
ยาสีฟันอร่อย
บีบจากหลอดสิครับ
อย่าทานะ
ทำเหรอ
เธอกล้าพูดแล้วว่าตอนเด็กๆเธอไม่กินยาสีฟัน
แล้วตอนนี้กินไหม
ไม่ เปลือง
ไม่ถ้าเป็นยาสีฟันแบบปิกาจูนั้นยังพออยากกินอยู่ไง
ยาสีฟันคิจูรสผลไม้
เออแต่ว่าพอเป็นอันที่ใช้ทั่วไปตอนนี้ก็คือไม่อยากกินมันเป็นยามันเป็น
มิ้นเชียวนะ
ไม่
โอ้โห
ตุ๊กตาลูกนก
สำหรับคนที่เอาช็อกมิ้นไปโยงการเมืองบอกมันเป็นอย่างงูที่ลึงดูของเธอลูกนก
ไอเป็นลูกนก
หมี
เฮ้
พวงมาลัยวันแม่
ดูในกล้องมองไม่ค่อยเห็นเนาะ
พวงมาลัยวันแม่แต่เป็นกระดาษ ไม่มีกลิ่น
เอาไปลมกับแบนเด
ไม่เพราะแบนเหม็น เอาไป
เออคล้องปากมันได้ไหม
มันสนุกมากไหมครับ
สนุก แล้วเจ้าอ้วนจะกินตรงนี้เหรอ
มัง
รูปนกหายไปแล้วกลายเป็นพวงมาลัย
ปืนปืน
นั่นมันพวงมาลัยขับรถ แงนด้วย
เก่งปะ
นี่มอเตอร์ไซค์ไม่ใช่รถ
อันนี้สวม
อันนั้นไม่เกี่ยวนะ
มาจากไหนก็ไม่รู้เหมือนกัน
แบนเตกมา
แล้วมี กล่องแดงโอฟ้า แกะไงนี่ เราต้องเอาโบออกก่อน
เอาโบออกข้างๆได้ไหม
เอาดูถ่ายก่อนถ่าย
ถ่ายไงอัดวิดีโอ
นั่นแหละถ่ายเป็นวิดีโอไง
เอาเหรอ
โบออกข้างๆ มันแปะกาว มั้ง
เนิบ
โอเคได้อยู่
แล้วไว้บนหัวแบน
น่าเกลียดมาก
หน้าแบน
นี่คือรายการเปิดกล่องหรืออะไร
เปิดกล่อง
รายการบูลลี่แบบแล้วก็มี เขียนรักแม่
นี่รสอะไรอ่ะ
ช็อกมิน
อืม
เขียนรักแม่ไม่รู้จะเขียนอะไรรักแม่แล้วกัน
อืม
รักช็อกมินด้วย
อืม
แล้วก็
อันนี้รสอะไรอ่ะ
เดี๋ยวช็อกมินมี2อัน
จะกินสองชิ้นเหรอ
ลูก บ่าวจะเอาให้แม่อันหนึ่ง กินเองอันหนึ่ง
แล้ววันเนี้ย
แต่ถ้าหนูกินเองในรายการแล้วเอาอันที่แหว่งไปให้แม่แม่จะโกรธ
อืม
เลยต้องซื้อเหมือนกัน2อันอันนี้รสน้ำผึ้งอะไรสักอย่างหนึ่งจำไม่ได้แล้ว แล้วก็มีสีฟ้าเหมือนกันมันมีอยู่แล้วมีดอกไม้
ดอกไม้
เก่งมาก
อะไร
แล้วก็มี
ขอบคุณที่ช้อปปิ้ง
อันนี้รสช็อกโกแลตธรรมดา
จะกินรสไหน
อ๋อหนูเพิ่งเห็นมันมีเขียนรสอยู่ข้างหลังเอาเป็นว่าน้ำผึ้งแหละถูกแล้ว
อืม
แล้วก็มีหยอย แล้วก็มี วิธีกิน กินภายใน5 วันจะดีกว่า หรือกินกับชากาแฟ หรือชอบกินอุ่นๆก็เอาไปเข้าไมโครเวฟแล้วแม่ก็บอก
อืม
เข้าเตาติ๋ง
อืม
แต่ดูจากเวลาที่มันให้แล้วกูว่าเตาติ๋งไม่น่ารอด
ทำไมอ่ะ
มันน่าจะร้อนไป
นะ อืม ไป
เก็บในตู้เย็นได้10 วัน แล้วก็มี
ขอบคุณ
กระดาษรองที่เป็นทำคล้ายๆหนังสือพิมพ์ แล้วก็มีย้อยๆ
เดี๋ยวหยอดมันไว้บนหัวแบน ทำจริงเหรอ
ลังนก
หนังหน้าแบน
หยุดบูลลี่
ไม่
ไม่บูลลี่
ไม่หยุด
อันนี้เก็บกับ กล่องสวยดีแล้วก็แพ็คมาอย่างนี้มันก็จะไม่เลอะอันนี้เก็บไปก่อนจะกินช็อกมิ้น กากบาทกินข้าววงกลมกินช็อกมิ้น เออ
โอ้ย
หรือว่าเราต้องตัด
นี่ก็ตาย
มันก็จะละลายนิดหนึ่งเพราะว่า เขาส่งตั้งแต่วันเสาร์แล้ว ไม่ว่างรับเพิ่งว่างวันนี้แล้วคือ จริงๆของมันมาตั้งแต่เช้า <laughs> แล้วถามเปิดกล่องนี่กี่โมงอะ นี่กี่โมงอะ
เกือบทุ่มหนึ่ง
เกือบทุ่มหนึ่งขอลง รักแม่อันที่หนึ่งแต่จะอยู่ในท้องหนูแล้วในซับ
อ้าวนึกว่าเป็นกระดาษ
เป็นช็อกโกแลต
อร่อยไหม อื้อหือกลิ่นช็อกโกแลตถึงตรงนี้เลย
ดีใช่ไหมล่ะ
มันมีมีนไง
ก็ดีนะ มิ้นนิดหนึ่ง ก็ดีอร่อยดี
อืม จะกินหมดเลยเหรอ
พอแล้ว
อืม
อร่อยดีนะไม่ค่อยหวาน
อืม
เดี๋ยวนี้เหมือนไอ้พวกขนมแบบที่มันทำลงออนไลน์มันชอบทำไม่หวานแบบ
อาจจะเพราะว่าคนนิยม
ฉันคิดเอาเองแบบ
คนอาจนิยมไม่หวานมากก็ได้เพราะว่าเขาบอกว่าไปกินชากาแฟด้วยนี่ก็ทำหวานมากไม่ได้
จริงๆทำกินกับชากาแฟมันควรจะหวานหน่อยหรือเปล่าเพราะว่าชากับกาแฟมันขม
เว้นแต่เขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะกินกันยังไง
ไม่ที่ฉันนึกคือนึกภาพกินกับกาแฟดำไม่ใช่แบบกินกับชานมไข่มุกหวาน
เดี๋ยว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 
มากไม่ใช่เด็
แบรนด์มีอะไรอยากพูดไหม
นี่คืออะไร
ลังนกแท้
สนุกมากไหมครับ
มันคือลังนกแท้
หลังลูกนก
มีอะไรอยากบอกคุณดูไหมเจ้าอ้วน ไหนดอยซันโต
ใช่ครับ
นี่จะนี่กลางเดือนสิงหาแล้วนะ
หนูบอกไว้เลยว่าเดี๋ยวมันจะ เมลมาเก็บตังค์ที่หนูจองไว้นะ31 สิงหาหนูบอกไว้เลยเชื่อหนูไหม
ชัวร์
เพราะก่อนหน้านี้มันจะมีแบบ หนูจะ ของเข้า กลางเดือนสมมุติของเข้ากลางเดือนสิงหากลางเดือนที่แปลว่ามึงเมลมาหากูวันที่20 บอกเลยว่าบอกว่าส่งเดือนสิงหาแปลว่ามันจะเมลมาวันที่31บอกเลย
อืม
ใช่ไหมแบน พูดถึงดอย
ไว้โดยพี่แวน
ด้วยแล้วก็
อะไร
มิกุที่มันมีประกวดชุดอะ
อืม อืม
ชุดธีมอาหารของหน้าหนาวฮอกไกโด
ซุปเคอรี่
แล้วมันก็มีคนส่งซุปเคอรี่แล้วหนูก็โหวต
แล้วก็ได้
แล้วทำไมหนูถึงโหวต
เขาเป็นซุปเคอรี่
เพราะเป็นซุปเคอรี่แล้วหนูก็คิดว่าปกติมิกุเขาชอบทำสีฟ้าๆเขียวๆแต่ว่าไอ้ซุปเคอรี่มันจะออกสีส้มมันคงไม่ได้หรอกพาม
ได้
แล้วหนูบอกเจ้าอ้วนว่าอะไร
ถ้าได้จะซื้อ
นั่นแหละค่ะ นั่นแหละค่ะท่านผู้ชมแต่ดูจากปีก่อนๆเหมือนกว่ามันจะให้จองน่าจะอีกหลายเดือน
ซื้อ ดอยพี่แว่นนะ
ไหนอะ
<laughs>
ไหนครับพี่ไหน ไหน เจ้าอ้วนมีอะไรบอกไหม
ไม่มี
งั้นก็แค่นี้ bye bye แบนมา bye bye สิ
เอาของออกไปจากแบนก่อนครับ
หาทำมาก
ไม่มา